สวัสดีครับผมโยเมืองลุงนะครับผมวันนี้ก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นำพระเครื่องมาทั้งหมดสิบรุ่นนะครับผมมาอัปเดตราคาในการรับเช่าของร้านเราในปัจจุบันนะครับผมวันนี้พระที่นำมาก็จะเป็นพระใต้นะครับผมยอดนิยมนะครับหลากหลายจังหวัดนะครับผมนำมาผสมผสานให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับผมวันนี้พระที่นำมาก็จะมีทั้งพระย่อยพระหลักนะครับผมหลักพันบ้างหลักหมื่นบ้างนะครับผมวนเวียนสับเปลี่ยนกันไปนะครับแต่ก็เป็นพระที่สามารถพบเจอได้จริงนะครับผมเพราะว่าเป็นพระที่ผมเจอมาในหน้างานจริงๆนะครับบางทีนอกสถานที่บ้างบางทีก็ลูกค้านำมาแบ่งปันให้บ้างนะครับผมเอาเป็นว่านะครับดูไกด์ไลน์ราคาคร่าวๆเบื้องต้นนะครับผมเพราะราคาพระเครื่องขึ้นอยู่กับสภาพและความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเป็นหลักนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดพระท่านยิ่งสวยยิ่งได้ราคาแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเกิดดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับไม่มีแบบในคลิปก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับผมก็สามารถส่งภาพมาประเมินราคาทางร้านเราก่อนได้นะครับบางทีพระของท่านอาจจะเป็นพระที่มีราคาและสามารถขายได้จริงนะครับผมแต่ก่อนอื่นก่อนจะส่งพระมานะผมลองไปชมคลิปนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมเผื่อจะมีพระที่ท่านมีอยู่ณตอนนี้นะครับผมวันนี้จะมีพระไหนบ้างเดี๋ยวไปรับชมมันได้เลยนะครับอันดับที่หนึ่งครับผมเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยรุ่นแรกจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับตัวเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยรุ่นแรกเนี่ยก็เป็นพระยอดนิยมของจังหวัดชุมพรนะครับผมหลายๆท่านก็น่าจะทราบกันดีนะผมว่าเป็นพระที่มีราคานะครับผมมายาวนานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยก่อนนะครับผมแต่ปัจจุบันนะครับราคาก็ถือว่าย่อตัวลงมาหน่อยนะผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อสงฆ์รุ่นแรกนะครับเหรียญหลวงพ่อสงฆ์รุ่นแรกเนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะมีการทำย้อนยุคบ้างอาจจะมีการออกวัดอื่นบ้างนะผมและมีเกลอกเลียนแบบค่อนข้างหลายฝีมือนะครับพยายามดูความคมชัดนะครับผมเส้นเสี้ยนเส้นกระแสต่างๆนะครับเบสิกต่างๆหูเจาะต้องปลิ้นเป็นธรรมชาตินะครับผมเหรียญนี้เนี่ยผมเช่ามาจาก เอฟ ซี จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมพระเนี่ยมีการปั๊มขยื่นมาหน่อยนะครับทำให้มีจมูกนะผมชำรุดมาจากในบล็อกนะครับสภาพประมาณนี้ถ้าเกิดท่านใดมีเนี่ยผมรับเช่าให้เริ่มต้นเหรียญหนึ่ง เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดท่านใดมีสภาพสวยๆผิวรมดำเต็มๆนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่ง สองหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึง สามหมื่น บาทแต่ก็ต้องอยู่ในสภาพสวยๆนะครับ อันดับที่สองครับผมเหรียญพ่อท่านคล้ายรุ่นแรกออกวัดเสมาเมืองปี สองพันห้าร้อยสิบ ครับผมเหรียญพ่อท่านคล้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระยอดนิยมของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับรุ่นแรกเหรียญหนึ่งสองขอบสวยๆก็ต้องว่ากันหลักแสนนะครับผมแต่เหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับข้อดีก็คือมีหลากหลายนะครับผมพูดง่ายๆว่ามีรุ่นย่อยเล่นเยอะนะครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งรุ่นย่อยนะครับผมว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้เคยเห็นไม่เคยรู้ราคานะผมว่าพระลักษณะประมาณนี้เนี่ยจะมีราคานะผมจดจำลักษณะเลยนะครับจะเป็นพ่อท่านคล้ายนะผมนั่งเต็มองค์นะครับด้านล่างก็จะเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะผมด้านหลังจะเป็นลักษณะอักขระเลขยันแบบนี้นะครับผมจะมีทั้งกระไหล่เงินแล้วก็กระไหล่ทองนะครับองค์ในคลิปเนี่ยเป็นกระไหล่ทองนะผมเป็นกระไหล่บางๆหน่อยนะครับผิวเดิมๆบ้านๆนะผมเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะครับจดจำลักษณะนะผมสภาพสวยๆผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่ง หนึ่งพัน บาทไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันดับที่สามครับผมเหรียญหลวงพ่อเริ่มวัดบางน้ำจืดรุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสาม ครับผมเหรียญหลวงพ่อเริ่มวัดบางน้ำจืดเนี่ยก็เป็นพระในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะผมเป็นพระอำเภอท่าฉางนะครับก็คือพระท้องที่พระท้องถิ่นแต่ท่านอาจจะไม่ได้ทราบราคาแบบสากลนะผมคือพูดง่ายๆว่าจะเป็นพระที่สามารถซื้อง่ายขายคล่องกันในท้องถิ่นในภูมิภาคภาคใต้นะผมบางทีถ้าเกิดว่าเจอส่วนกลางเจอที่อื่นๆภาคอื่นๆบางท่านอาจจะไม่ได้ทราบนะผมว่าเป็นพระที่มีราคานะครับจดจำลักษณะนะผมพระรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับจะเป็นหลวงพ่อเริ่มนะผมนั่งเต็มองค์ด้านหน้านะครับด้านหลังนะผมก็จะจดจำลักษณะแบบนี้ไว้เลยนะครับผมมีการระบุชื่ออำเภอจังหวัดชัดเจนมากนะครับเส้นเส้นเส้นกระแสคมชัดมากเหรียญนี้เนี่ยผมก็เช่ามาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะผมเช่าจากในถิ่นเลยนะครับ พระสภาพสวยๆเจอได้ค่อนข้างน้อยนะผมสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแดงๆเยอะนะผมเหรียญนี้เนี่ยถือว่าสวยมากๆนะครับกริบๆเลยสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยถ้าเกิดท่านใดนะผมมีเหรียญรุ่นนี้สภาพสวยๆนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่ง สองพัน ไปจนถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อันดับที่สี่ครับผมพระบูชาหลวงพ่อเรืองวัดหัววังรุ่นแรกจังหวัดสงขลาครับหนังสือสองแถว พระบูชาหลวงพ่อเรืองเนี่ยถือว่าเป็นพระบูชาที่หาได้ค่อนข้างยากนะผมของจังหวัดสงขลาทำไมเมื่อกี้ผมถึงพูดว่าหนังสือสองแถวนะผมผมจะพูดให้ทุกท่านเข้าใจเห็นภาพง่ายๆนะผมเพราะพระบูชาหลวงพ่อเรืองจะมีด้วยกันหลายรุ่นนะครับอาจจะมีรุ่นใหม่ๆบ้างนะผมแต่รุ่นแรกนะครับให้จดจำไว้เลยว่าจะเป็นตัวหนังสือสองแถวเท่านั้นนะครับผมคือสังเกตนะผมแถวบนจะเขียนว่าหลวงพ่อเรืองนะครับแถวล่างจะเขียนว่าวัดหัววังอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานี่คือที่มาของคำว่าหนังสือสองแถวนะครับผมจดจำได้ง่ายเลยนะครับและนะผมเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างก็คือด้านใต้ฐานนะผมจะเป็นปูนปลาสเตอร์นะผมอุดเต็มฐานเลยนะครับจดจำให้ดีนะครับผมผมเจอมาจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ลักษณะเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระบูชาหน้ากว้างน่าจะสักประมาณ ห้านิ้วนะถ้าผมจะไม่ผิดนะผมองค์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับอ่าผิวก็จะมีทั้งแบบดำๆบ้างอาจจะเหลืองๆบ้างองค์ในคลิปเนี่ยเป็นผิวออกเหลืองๆนะผมเป็นพระตั้งหิ้งมานะครับเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดมีพระรุ่นนี้สภาพสวยๆนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับ อันดับที่ห้าครับผมเหรียญหลวงพ่อเอียดวัดโคกแย้มรุ่นแรกเนื้อเงินจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเอียดวัดโคกแย้มเนี่ยหลายท่านน่าจะพอทราบราคาเนื้อทองแดงได้อยู่แล้วนะครับเนื้อทองแดงเหรียญหนึ่งก็อยู่เลยประมาณสักพันกว่าบาทเต็มที่แชมป์ๆก็ไม่น่าจะเกิน สองพัน หน่อยๆนะครับผมแต่เนื้อเงินนะผมราคากระโดดเลยนะครับลักษณะเนื้อเงินนะผมดูก่อนเลยนะครับเส้นเสี้ยนเส้นกระแสจะคมชัดมากองค์นี้เนี่ยผมได้เช่ามาเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมเจ้าของเนี่ยไปเหมาบ้านได้มานะครับ ส่งมาขายนะครับผมดูลักษณะนะผมเส้นเสี้ยนเส้นกระแสจะคมชัดนะครับน้ำทองเนี่ยถ้าเกิดว่าองค์ไหนไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดนะครับผมน้ำทองจะแบบว่ามีเหลือบๆไรๆนะผมขึ้นเหลืองๆตามผิวนะครับและด้านหลังนะผมข้อสังเกตเลยนะครับต้องเขียนว่าครบห้ารอบเท่านั้นนะครับผมหากเขียนว่ายกช่อฟ้าเนี่ยก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับจะเป็นรุ่นหลังมานะครับผมเขียนว่าครบห้ารอบแบบนี้นะผมเป็นเนื้อเงินนะครับสภาพสวยๆผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่ง สองหมื่นสามพัน บาทไปจนถึง สองหมื่นห้าพัน บาทแต่เกิดว่ายิ่งสวยก็ยิ่งได้ราคานะครับ อันดับที่หกครับผมเหรียญหลวงพ่อมุมวัดนาสักรุ่นแรกแต่เหรียญนี้ออกวัดบ้านนาจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมมันปูครับผม เหรียญหลวงพ่อมุมวัดนาสักเนี่ยหากออกวัดนาสักเลยเนี่ยเหรียญหนึ่งก็หลายๆพันนะผมแต่เหรียญนี้เนี่ยออกวัดบ้านนาคือไม่ได้ออกวัดนาสักนะผมจะบอกอีกวัดหนึ่งนะครับ ลักษณะนะผมก็จะเป็นหลวงพ่อมุมครึ่งองค์นะผมมีการระบุชื่อต่างๆนะผมด้านหลังนะครับพลิกมาก็จะมีระบุว่าที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาวัดบ้านนาอำเภอเมืองชุมพรนะผมด้านล่างก็จะเขียนว่าวัดนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพรสองห้าหนึ่งเก้านะก็คือพศที่เหรียญนี้ออกนั่นเองนะครับผมเหรียญนี้เนี่ยผมยอมรับเลยว่าเป็นเหรียญที่แกะบล็อกได้สวยมากนะผมความคมชัดความอ่อนช้อยต่างๆนะครับผมเหรียญนี้เนี่ยก็จะมีการสร้างรู้สึกว่าจะมีเนื้อนวะด้วยนะครับผมเนื้อนวะเนี่ยราคาก็จะกระโดดไป step หนึ่งนะครับแต่เนื้อทองแดงเนี่ยผมพบเจอได้บ่อยนะคือในละแวกสุราษฎร์ชุมพรเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่พบเจอได้บ่อยนะครับผมตามบ้านหลายๆบ้านน่าจะมีนะผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้ที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเนื้อทองแดงสภาพสวยๆนะครับถ้าเกิดท่านใดมีผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่ง หนึ่งพัน บาทไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันดับที่เจ็ดครับผมเหรียญหลวงพ่อรื่นวัดนกงางรุ่นแรกเนื้อทองแดงจังหวัดระนองครับผมเหรียญหลวงพ่อรื่นนะครับผมถือว่าเป็นพระท้องถิ่นของจังหวัดระนองนะครับผมแต่วันนี้ผมนำเป็นแพ็คคู่มาเลยครับนั่นก็คือตะกรุดหลวงพ่อรื่นนะครับผม สองอย่างนี้เนี่ยผมได้เช่ามาพร้อมเลยนะครับผมเจ้าของชุดนี้เนี่ยเป็นคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับผมพ่อของคุณพี่ท่านนี้นะครับที่นำมาขายผมเนี่ยรับจากมือหลวงพ่อรื่นเลยนะครับคือพอดู basic ตะกรุดต่างๆเนี่ยคือได้เลยบวกกับ story ที่มาที่ว่าดีมากๆนะผมได้มาควบเหรียญแบบนี้เลยนะครับเอาเป็นว่านะผมดูเหรียญก่อนละกันเหรียญนะผมจะเป็นหลวงพ่อรื่นนั่งเต็มองค์นะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีการระบุชื่อระบุวัดนะผมชัดเจนมากเป็นพระที่สืบค้นข้อมูลได้ไม่ยากนะผมด้านหลังก็จะมีพระพุทธนะผมแต่นะผมหากเป็นบล็อกนิยมเนี่ยจะมีวงเดือนด้วยนะครับหากมีวงเดือนแบบนี้นะครับผม บอกได้เลยว่าแท้ดูง่ายแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีเหรียญหลวงพ่อรื่นรุ่นแรกสภาพสวยๆนะครับผมสตาร์ทให้เหรียญหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมส่วนตะกรุดหลวงพ่อรื่นนะครับให้พยายามดูลักษณะเชือกดูลักษณะการถักนะครับผมด้านในก็จะมีเป็นเนื้อตะกั่วนะผมถ้าเกิดท่านใดมีเป็นเนื้อตะกั่วถักเชือกแบบนี้นะครับผมรับเช่าไว้ดอกหนึ่ง สามถึงสี่พัน บาทนะผมแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพความสวยและความสมบูรณ์เป็นหลักด้วยนะครับ อันดับที่แปดครับผมปั๊มพระท่านคล้ายวัดธาตุน้อยรุ่นแรกพิมพ์เล็กครับจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับผม ปั๊มพ่อท่านคล้ายเนี่ยก็ถือเป็นพระยอดนิยมของสายพ่อท่านคล้ายอยู่แล้วนะครับผมของจังหวัดนครไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนสำหรับพ่อท่านคล้ายนะครับปั๊มรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ออกวัดสวนขันนะผมแต่จะมาออกที่วัดธาตุน้อยนะผมจะมีด้วยกันสองพิมพ์คือพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับโดยพิมพ์เล็กก็จะแยกไปได้เป็นสองพิมพ์ด้วยกันนะผมก็คือจมูกชมพู่นิยมแบบในคลิปนี้คือจมูกชมพู่นะครับแล้วก็จะมีบล็อกธรรมดานะผมคือจมูกธรรมดานะครับจุดสังเกตนะผมสำหรับพิมพ์นี้นะครับก็คือดูบริเวณจมูกของหลวงพ่อนะผมจะใหญ่ลักษณะคล้ายชมพู่นะผมโดยเบสิกของพระรุ่นนี้นะครับจะต้องมีความคมชัดนะผมเนื่องจากเป็นพระปั๊มนะครับ แต่นะผมสังเกตดีๆนะครับจะมีอีกหนึ่งรุ่นก็คือหล่อเล็กนะครับผมจะไม่เหมือนกันนะหล่อเล็กความคมชัดจะไม่ได้แบบนี้นะผมราคาก็จะอีกเรื่องเลยนะหากเป็นพระปั๊มนะผมดูกระแสต่างๆนะผมเส้นเสี้ยนต่างๆนะครับด้านหน้าเขียนว่าพ่อท่านคล้ายด้านหลังเขียนว่าพระธาตุน้อยนะครับผมและด้านใต้นะผมหากเป็นเบสิกทั่วไปก็จะเป็นการกลึงเก็บงาน สวยๆนะครับผมอ่ากลึงเรียบร้อยมากนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ผิวเดิมๆก็จะผิวออกน้ำทองนะผมแบบนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านใดมีบล็อกจมูกชมพู่สภาพผิวแบบนี้นะผมผมรับเช่าสตาร์ทให้องค์หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมแต่นะผมหากเป็นพิมพ์ธรรมดานะครับไม่ใช่จมูกชมพู่แบบนี้ก็รับเช่านะผมแต่จะรับเช่าอยู่ในเรทประมาณสัก สี่พัน บาทนะผมในสภาพสวยๆนะครับ อันดับที่เก้า เหรียญหลวงพ่อหีดวัดเพียนรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื้อทองแดงครับองค์นี้เนี่ยพิเศษนิดนึงนะครับผมองค์นี้เนี่ยจะมีการตอกโค้ดดอกบัวสามดอกนะครับผมและจะมีการจานมือด้วยนะครับถ้าเกิดจะไม่ผิดแบบนี้นะผมจะสร้างแค่ร้อยกว่าเหรียญเท่านั้นนะครับคือเป็นเหรียญพิเศษนะครับผมเหรียญนี้ก็ได้เช่ามาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับผมที่ท่านได้ เช่าบูชามาในสมัยก่อนนะผมสมัยก่อนเนี่ยพี่ก็บอกว่าเช่ามาแพงมากเพราะว่าสร้างน้อยนะผมสมัยก่อนเป็นที่นิยมมากนะผมสำหรับเหรียญแบบตอกสามโค้ด full option แบบนี้นะผมด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อหีดนะผมแล้วก็จะมีการระบุชื่อต่างๆนะผมด้านหลังจะเป็นอักขระเลขยันต์แบบนี้เลยนะครับพร้อมระบุปี สองห้าสองสอง นะผมถ้าเกิดด้านใดนะผมมีแบบ full option แบบนี้นะครับดอกบัวสามดอกจานมือเนี่ยผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่งสภาพสวยๆ สี่พันห้าร้อย บาทขึ้นไปครับแต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าเอ้ยน้องโยพี่ไม่มีเลยที่แบบตอกแบบนี้อ่ะจานมือพี่ก็ไม่มีพี่มีแบบธรรมดาซื้อหรือเปล่านะครับผมรับเช่านะครับถ้าเกิดว่าสภาพสวยๆแบบธรรมดาผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทไปจนถึง สามพัน บาทนะครับ อันดับที่สิบครับผมรูปหล่ออาจารย์ทิมวัดช้างให้รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับผมเป็นกระไหล่เงินนะครับองค์นี้พระรุ่นนี้จะมีการสร้างด้วยกันหลายผิวนะครับผมจะมีทั้งรมดำกระไหล่เงินกระไหล่ทองแล้วก็กระไหล่นาคนะครับผมแล้วก็มีเนื้อเงินด้วยนะครับ จุดการสังเกตนะผมกระไหล่เงินนะครับผิวต้องมันวาวนะผมลักษณะถ้าเป็นเดี๋ยวก็คล้ายการชุบนิกเกิลนะผมแบบนั้นเลยนะครับลักษณะนะผมด้านหน้าก็จะมีการระบุว่าหลวงพ่อทิมนะผมด้านหลังจะมีการระบุว่าวัดช้างให้นะผมแต่จุดสังเกตหนึ่งอย่างนะครับคือด้านใต้ฐานนะผมด้านใต้ฐานต้องเป็นก้นกลวงนะผมลักษณะก้นเป็นก้นถ้วยนะครับแบบนั้นนะผมถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับหากเป็นก้นตันเนี่ยราคาก็จะอีกเรื่องเลยนะครับผมเอาเป็นว่าดูให้เป็นก้นกลวงนะครับผมแบบนี้นะครับดูความสวยความเดิมนะผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะครับจดจำไว้เลยนะครับผมผมรับเช่าให้เริ่มต้นองค์หนึ่ง สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับสิบพระเครื่องที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะผมก็มีทั้งพระย่อยพระหลักนะผมหลักพันบ้างหลักหมื่นบ้างนะผมที่นำมาให้ชมกันนะครับเหมือนที่แจ้งไปตั้งแต่แรกครับผมราคาเป็นเพียง guideline เบื้องต้นนะครับผมเพราะถ้าเกิดท่านมีพระเครื่องเนี่ยอยากทราบราคาที่แน่นอนนะผมก็สามารถส่งภาพมาประเมินราคาทางร้านเราได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งสี่สาม ที ดี เอ็ม เอ็น นะครับผมผมยินดีประเมินให้ฟรีนะผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะผมหากพระท่านแท้นะครับทางร้านเราจะตอบกลับมาแน่นอนนะผมแต่หากเป็นพระไม่แท้นะผมทางร้านก็ขอสงวนสิทธิ์ในการตอบกลับไว้ก่อนนะครับผมเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปสาระความรู้แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ